มึงแก้วไม่เอาปล่อยมันโดดไปเลยไอ้สมมุติมันมันมองแรงใจกูด้วยอะไรของมึงเนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ยแล้วกลับมาร้องไห้อีกโง่เลยปล่อยนางโดดไปเลยค่ะโดดเลยโอ้โหมึงหูปากไปเลยกูไม่หยุดน้องแก้วค่ะโดดไปเลยค่ะเอาท่าสวยๆนะคะโดดเลยมึงอ่ะไปหาหวานได้แล้วเร็วๆเดี๋ยวเขาอะไรอีกเดี๋ยวตรงนี้กูจัดการเอง น้องแก้วจะโดดไหมคะหรือว่าจะให้พี่ไลฟ์ให้ด้วยแคปชั่นเป็นแบบว่าวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ามึงดูน้ําแค่นี้อย่างมากมึงก็กลับไปอาบนะ้ํามึงจะเอาไงเร็วๆหรือมึงจะโดดด้วยกัน <Hey. S 1> กูบอกใหก้ไปได้แล้วส่วนน้องแก้วคะลูกเอาไงคะโดดไหม <Hey. S 1> พี่ว่าน้องไม่ได้อยากโดดหรอกกลับบ้านดีกว่าปะหรือว่าจะโดดพี่ว่าไม่ปะ